สวัสดีพี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ทุกท่านวันเสาร์ที่ 8 กรกฎาคม ปี 2023 ขอขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับเช้าวันใหม่ที่ได้เริ่มต้นวันใหม่ด้วยการใคร่ครวญพระคำของพระเจ้าผ่านพระคัมภีร์กาลาเทียบทที่ 6 ข้อที่ 2 มีใจความดังนี้ จงช่วยรับภาระของกันและกันและด้วยการกระทำเช่นนี้ท่านทั้งหลายก็ได้ปฏิบัติตาม บัญญัติ ได้ปฏิบัติตามธรรมบัญญัติของพระคริสต์ พระคัมภีร์ในเช้านี้หนุนใจให้เราที่จะเรียนรู้ที่จะ ช่วยแบ่งเบาภาระซึ่งกันและกันนะคะ เมื่อเราทำ จุดนี้ได้นะคะเราก็ได้ปฏิบัติตามธรรมบัญญัติของพระเจ้าเราได้ทำตามกฎของพระเจ้าที่พระเจ้าอยากให้เราทำนะคะ พี่น้องคะ เวลาที่พี่น้องมีความทุกข์ใจ ถ้ามีคนคนหนึ่งที่จะคอยรับฟังเราและคอยที่จะถามไถ่และอธิษฐานเผื่อเราเรารู้สึกยังไงบ้างนะคะ เมื่อเรารู้สึกดีและเรารู้สึกได้รับ ความเอาใจใส่ เมื่อเราชอบหรือเรารู้สึกดีนะคะเราก็เรียนรู้ที่จะทำแบบนี้กับ ผู้อื่นด้วยนะคะ เมื่อเราทำแบบนี้ เรา ได้ทำตามกฎของพระเยซูคริสต์นะคะที่พระเยซูอยากให้เรา มีในชีวิตของเรานะคะเพื่อที่จะช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะเมื่อเราเห็นคนที่ทุกข์ใจ เขาเปิดใจและเล่าให้ฟังนะคะ เราก็จะเป็นผู้ฟังที่ดีเพื่อที่จะช่วยเขา บางคนได้พูดได้เล่าออกมาในสิ่งที่เขาเผชิญอยู่ ก็อาจจะช่วยเยียวยารักษาเขาได้ในระดับหนึ่ง บางคนได้พูดแล้วก็โล่งใจความหนักใจก็หายไป ได้รับการรักษานะคะ ดังนั้น เมื่อเราเจอคนประเภทนี้ให้เราที่จะ รับฟังและเป็นผู้ฟังที่ดีแล้วก็ในระหว่างฟังไปด้วยแล้วก็อธิษฐานเผื่อเขาที่เขาเองก็จะได้ รับการรักษาที่มาจากพระเยซูคริสต์นะคะเราทูลขอเพื่อเขา ให้พระเจ้าเป็นผู้ที่ทำงานแล้วก็ช่วยเหลือเขาให้หายความทุกข์ใจนะคะเมื่อเราเจอคนที่ร้องไห้ ร่วมทุกข์ร่วมสุขกับเขา เมื่อเราเจอคนแบบนี้นะคะเขาเป็นคนที่ห่วงใยเราและเขา เป็นคนที่พร้อมที่จะอยู่เคียงข้างเรานะคะ และพร้อมที่จะช่วย สนับสนุนเราในด้าน การอธิษฐาน และ ในด้านที่เป็นผู้ฟังที่ดีเพื่อที่จะช่วยเหลือเราที่จะผ่าน ความทุกข์ใจและผ่าน จุดนั้นความรู้สึกที่แย่ไปได้นะคะ อีกด้านหนึ่งก็คือเมื่อเรา เจอคนที่ประสบความสำเร็จเราก็ยินดีชื่นชมยินดีกับเขาในความสำเร็จของเขา โดยไม่อิจฉาเขานะคะอันนี้ก็เป็นการที่ร่วมแสดงความยินดี กับเขาในอีกแง่หนึ่งอีกมุมหนึ่งนะคะ พูดถึงการที่จะรับภาระซึ่งกันและกัน เป็นสิ่งที่ เราเองก็เรียนรู้และจะปฏิบัติตามในตรงนี้ได้นะคะ เมื่อเราฟังแล้วเราจะ ไม่ไปพูดต่อนะคะเรื่องบางเรื่องเขาไม่อยากให้คนอื่นรู้เขาเล่าให้เราฟังเราก็ สิ่งหนึ่งที่เราทำได้ เป็นเรื่องของจิตใจนะคะเรา บางอย่างเราไม่สามารถที่จะช่วยได้ทันทีมันต้องใช้เวลานะคะและสิ่งหนึ่งที่เราทำได้ก็คือเราอธิษฐานเผื่อเขาได้นะคะขอพระเจ้าที่จะทรงนำช่วยเหลือเขา และ เราสามารถที่จะแนะนำ คนที่เรารู้หรือคนที่มีความรู้ในด้านนี้ให้เขาไปหาหรือไปปรึกษา อันนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งนะคะที่เราสามารถช่วยเหลือกันได้ ขอยกตัวอย่างจาก ที่ร่วมทุกข์ร่วมสุข รักภาระซึ่งกันและกันจากบุคคลในพระคัมภีร์2คนนะคะจากกษัตริย์ดาวิดกับโยนาธาน โยนาธานเป็นลูกของกษัตริย์ซาอูลนะคะ กษัตริย์ซาอูลเนี่ย เขามีแผนที่จะฆ่าดาวิด ในขณะเดียวกันก็ลูกชายของกษัตริย์ซาอูลชื่อโยนาธานก็ได้ยิน โอ้ เขารัก ดาวิดมากเขาเป็นเพื่อนกันเขาไปไหนก็ไปด้วยกันนะคะเขามีอะไรก็แบ่งให้ดาวิด ได้เห็นถึงว่า เขาก็ไปบอก ดาวิดและก็พยายามที่จะช่วยดาวิดให้พ้นจากอันตรายตรงนี้ ให้พ้นจากแผนชั่วร้ายของกษัตริย์ซาอูลซึ่งเป็นพ่อของโยนาธานเองนะคะ และ โยนาธานก็ช่วยดาวิด ช่วย รับภาระซึ่งกันและกันโดยที่ เขาไปบอก กษัตริย์ซาอูล พูดถึงความดีของกษัตริย์ดาวิดนะคะว่ากษัตริย์ดาวิดเนี่ยช่วย เป็นคนดี และ เมื่อ ซาอูลป่วยเนี่ยกษัตริย์ดาวิดก็มาเล่นดนตรีให้ อาการของกษัตริย์ซาอูลก็ดีขึ้น และ โยนาธานพูดให้ พ่อของเขาจนพ่อของเขาหยุดทำร้าย ดาวิดในช่วงนั้นเลยนะคะ ในตรงนี้เป็นตัวอย่างที่ดีที่ ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เขามีหัวใจที่ ถูกต้องเขาอยากจะช่วยจริงๆและก็หาทางที่ ช่วยในด้าน ร่างกายให้พ้นจากภัยอันตรายนะคะเราได้เห็นถึงโยนาธานเป็นเพื่อนที่ดีมากสำหรับดาวิดนะคะและก็ช่วยให้พ้นจาก แผนการฆ่าของซาอูลได้สำเร็จ และ ตัวอย่างนี้ เรา ที่เป็นผู้เชื่อในพระเยซูแล้วก็ควรที่จะเรียนรู้ ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะในด้านของ ภาระ ความหนักใจของแต่ละคนแต่ละบ้านก็ไม่เหมือนกันนะคะ มันจะมีหนัก จะมีมากหรือมีน้อยนะคะอันนี้ก็ แต่ละคน ไม่เท่ากันอีกนะคะขอพระเจ้าที่จะเมตตาเมื่อเราเจอคนที่เขาเล่า ให้เราฟังถึงความทุกข์ใจของเขา ขอให้เราที่จะเป็นผู้ฟังที่ดีและก็เป็นผู้ที่ช่วยรับภาระ ซึ่งกันและกันนะคะ ค่ะ เรามีครอบครัวนะคะเราก็ ทำบทบาทหน้าที่ของเราในบ้านของเราให้ดีนะคะไม่ว่าจะเป็นงานบ้านหรืองานดูแลลูกนะคะถ้าบ้านไหนที่มีลูกก็ช่วยกันดูแลไม่ใช่ ว่าการดูแลลูกเป็นแม่บ้านเนี่ยเป็นหน้าที่ของภรรยาเท่านั้นไม่ใช่แบบนี้นะคะเราช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ที่เราเองก็จะแบ่งเบาภาระซึ่งกันและกันไม่ว่าจะเป็นการทำความสะอาดบ้านหรือการดูแลลูกๆนะคะ ขอพระเจ้านำที่เราเองก็จะช่วยเหลือกันไม่ใช่เป็นหน้าที่หรือบทบาทคนใดคนหนึ่งนะคะ ขอพระเจ้านำเราที่เราเองจะ เรียนรู้ที่จะ จงรักจงช่วยรับภาระของกันและกัน และมีท่าทีที่ถูกต้องที่มาจากพระเจ้านะคะ และ เราอยากให้คนอื่นทำกับ เราอย่างไรเราเป็นฝ่ายที่ เป็นผู้ทำกับคนอื่นก่อนนะคะเรา เราปรารถนาที่อยากให้คนอื่นทำกับเราอย่างไรเราก็ ให้ไปก่อนอย่างเช่นความรักเราอยากได้ความรักจาก คนอื่นเราก็ให้ความรักคนอื่นไป เราอยากได้ความเอาใจใส่เราก็ดูแลเอาใจใส่เขา นะคะ ขอพระเจ้านำเราที่เราจะเป็นคนหนึ่งที่ ทำตามธรรมบัญญัติในตรงนี้ก็คือจง ช่วยรับภาระของกันและกัน การที่เราเป็นผู้ฟังที่ดีนะคะ ก็เป็นสิ่งที่ช่วย บางคนได้นะคะบางคนได้ พูดออกมาแล้วเนี่ยเขาจะรู้สึกสบายใจ เขาจะรู้สึกโล่งใจนะคะ เมื่อเราได้รับฟังปัญหาของพี่น้องของเราเราก็ เป็นผู้ฟังที่ดีนะคะเพื่อที่เราเองก็จะ เป็นส่วนหนึ่งที่สามารถช่วยเขาได้ในตรงนี้ ขอพระเจ้าเมตตาเราเอง ที่เราก็จะเป็นคนหนึ่งที่ ช่วยรับภาระของ แม้จะเป็นของพี่น้องในคริสตจักรหรือของคนในครอบครัวของเราเรารับฟังซึ่งกันและกันนะคะ และเราก็จะ ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ด้วยความรักที่มาจากพระเจ้า เราได้รับความรักจากพระเจ้ามาอย่างไร เราก็จะ แบ่งปันออกไปให้กับผู้อื่นอย่างนั้นนะคะ และที่สำคัญนะคะเราเรียนรู้ที่จะเป็นหนึ่งเดียวกันในพระเยซูคริสต์ หนึ่งเดียวกันในพระเจ้าเหมือนที่พระเยซูเป็นตัวอย่างให้กับเราเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับพระบิดา เมื่อเราเชื่อในพระเยซูแล้วเราก็มี คุณพ่อที่เป็นพระเจ้าองค์เดียวกัน เราในฐานะที่เชื่อในพระเยซูเราฐานะที่เชื่อในพระเจ้า เราก็เป็นพี่น้องกันในพระเยซูคริสต์ทุกคนนะคะดังนั้นเราจะเรียนรู้ที่จะ ช่วยรับภาระของกันและกัน ด้วยความรักที่มาจากพระองค์ เมื่อเราทำแบบนี้เราก็ได้ปฏิบัติตามธรรมบัญญัติ ของพระเยซู เราร่วมใจกันอธิษฐานค่ะข้าแต่พระเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับ พระวจนะของพระเจ้าในวันนี้ ที่หนุนใจให้เราที่จะ ช่วยรับภาระของกันและกัน เราจะเป็นผู้ฟังที่ดีและเราจะอธิษฐานเผื่อในขณะที่เราฟัง ขอพระเจ้าที่จะทรงนำ ที่เราเองจะ ร่วมทุกข์ร่วมสุขกับคนที่ทุกข์ใจ เราจะร่วมแสดงความชื่นชมยินดีกับคนที่ประสบความสำเร็จ ด้วยท่าทีที่ถูกต้องด้วยท่าทีที่ เรารักเขาเราห่วงใยเขา ขอพระเจ้าเมตตาเรา เราจะมีกำลังที่จะทำในตรงนี้ได้ดีขึ้น ที่เราจะช่วยภาระของกันและกัน ที่เราจะ ร่วมทุกข์ร่วมสุขกับเขาด้วยหัวใจที่อยากจะช่วยเหลือเขาให้พ้นจากจุดนั้นได้ ด้วยพระเมตตาที่มาจากพระเจ้า ด้วยการพึ่งพาพระเจ้า ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาช่วยเหลือ พี่น้องของข้าพระองค์ทั้งหลาย หากครอบครัวใดครอบครัวหนึ่งที่กำลังเผชิญกับปัญหาที่เกินกำลังเราขอพระเจ้าเมตตาช่วย ที่พระเจ้าจะส่งคนของพระองค์ไปช่วยและ เขาเองก็จะ มีความไว้วางใจในพระเจ้าและก็อธิษฐานพึ่งพาพระเจ้าในขณะที่เจอปัญหานั้น ขอพระเจ้าทรงโปรดช่วยพี่น้องของข้าพระองค์ทั้งหลายทุกๆคนทุกๆครอบครัว ได้รับการช่วยเหลือได้รับการเยียวยาที่มาจากพระเจ้า อธิษฐานขอบคุณพระองค์เมื่อเราเชื่อในพระเยซู เราจะช่วยเหลือกันเพราะเราเป็นพี่น้องกันในพระเยซูคริสต์ ที่เราเองจะ รักษาความเป็นหนึ่งเดียวเหมือนที่พระเยซูเป็นตัวอย่างให้กับเราที่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันในพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระวจนะในเช้าวันนี้ ที่หนุนใจข้าพระองค์ทั้งหลายที่เราเองจะช่วยเหลือซึ่งกันและกัน โดยเป็นผู้ฟังที่ดี อธิษฐานขอพระเจ้าทรงโปรดนำเราเมื่อเราได้รับฟังแล้วที่เราเองจะ พร้อมที่จะช่วยเหลือเขา พร้อมที่จะช่วยให้เขาที่จะผ่านจุดที่แย่ไปได้ด้วยการทรงนำที่มาจากพระองค์ผ่านการอธิษฐานเผื่อซึ่งกันและกัน ขอสรรเสริญขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระวจนะของพระเจ้าอีกครั้งหนึ่ง อธิษฐานขอฝากซึ่งกันและกันไว้กับพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกๆคนนะคะสวัสดีค่ะ